ดีค่ะแฟนครับ
เขาก็มีเอ็ดซุดแล้วเขาก็เอ็ดเตอร์เฮิร์นเขาเนาะเขาอ่อนไปทะเล
อืมมาเบิ่งยายซุปหางงูเลยมื้อนี้ยายเอ็ดซุปหางงูบ่แม่
เออ
เออ
เอซุปหางงู
แต่เราเป็นนะเลยเอ็ดแต่บ่ายนะหางูไปได้สุก
ที่แล้วเราต้มตอนนั้นแล้วเราเนาะ
เออนี่นะ
แต่ตอนนั้น
บาปูน อืม อายอายมาดินนำไอทอน ไม่เห็นมืด
เออมืด
เห็นละ เออ
ลูกพี่สาวแสบ ลูกเอ้ยแสบโอ้ลูกเอ้ยยายแสบ ลูกเอ้ย
มันมืดจ้ะบ่ะเออข่าวแต่นอน
เออข่าวใช่เลยนะ
เอาล้างเนาะ แก้มก็เต็มเต็มเนาะ
ร่อนใครเฮิน เออเพิ่นมาลินนำ แม่ไปเอ็ดเนี่ยมันละบิเหลียวมันละค่ำน่ะ พี่หนูก็นอนเฝ้า
อยู่สองคนนี่แหละหลิวกับยูคุณอุดรบอก
ริวว่าเสาเราไป นาหิว
นั่นนิวคิวก็หมดเถอะเด้อ
คิวขโมด เนาะ เนี่ยน่ะแต่บ่ายบ่ไปทันละเหลียวอยู่
ละเอียดเมนูอ่อน
เออจะยัน
ซุปหางงู หลังจากที่เราได้หางมันมาแล้วหางเป็นมีขนผมเด้อมีแม่นหางสนีได้อันนี้นะเอโคแล้วแล้วได้นี่จะเป็นอันนี้เอ็นยาแต่เด้อ
เราต้องเลือกเอาโง่ที่มันเป็นที่เหินมันจะไม่มีหัว
ไม่ได้เด้อถอนนะ ไม่ผ่านได้ถอนนะ
ไอ้พูดไปตลาดนะ
หาสิ แล้วหาสูตรเด็ดๆมาเอ็ดซุปหางงู
อุ้ย จ้างเราออกมารสชาติเลย
จากเราออก <laughs> กำลังค้นคว้าอยู่ ลำบากซะเหลือเกินอันนี้
จะถามเขาอัน เนี่ยพูดแล้ว
นี่ เขาทุบเอ็ดเข่าตรงเนาะ
อืม
เป็นตาย้านแท้นะแม่
เอ๊ะเป็นตาย้าน
อุ้ย นี่กำลังยายกำลังต้ม ขูดขูดหุ่นว่าแล้วละ
ต้มแล้วก็ขูดอีก
ต้มอีไหลน้ำ
ต้มแล้วก็ขูดอีกเด้อเนี่ยมันไม่ได้ขาว
จนมันขาว
บอก
ค่ำละ
ยังมีแต่ได้อัน ซุปเด้อ เมื่อเหลือซุปยังกระถ่ายลงเขาเบิ่งเด้อ
อันนี้เอ็ด เอ็ดขั้นตอนในการ ถอดขนงู
ขูดขนลำบากซะเหลือเกิน
ขูดขน
เก็บของก่อนเด้อ
มื้อหน้าจะสิถ่ายวิธีการสูบลงเฮอเบิ่งนะจ๊ะ
แต่พอเขาขายของ
ยายเก็บหลานละ
พวกเขาขายแพง เก็บยากแห้ง
หามตู้
ยกตู้เด้อ
ไปแล้ว เก็บของซอยยายก่อน ฝากติดตามแสบน้อยนำเด้อจ้า นาเล็กจึงถ่ายลงให้เบิ่งดูๆดอก คันว่างก็ดี